สวัสดีค่ะทุกคนค่ะตอนนี้เพี๊ยชอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะที่จังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองค่ะซึ่งเป็นที่ทำงานของแม่เพี๊ยชนะคะวันนี้มีภารกิจค่ะจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดยายทิพย์นะคะแต่จะเซอร์ไพรส์กว่าก็คือยายทิพย์ไม่อยู่เนาะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอดูนะคะว่าแผนการเราจะสำเร็จไหมคะไปกันค่ะ ประตูไม่แน่น ขออนุญาตถอดแมสนะคะ ตอนนี้เราก็ ให้พี่เจ้าหน้าที่ค่ะโทรตามยายทิพย์นะคะบอกว่ามีเรื่องด่วนค่ะ <laughs> ให้มาที่ข้างหน้าแต่ว่าอย่าพึ่งแม่ยังไม่รับโทรศัพท์ว่าแม่นว่าอยู่เด้อ ว่าอยู่อ่ะ ระหว่างนี้แม่ก็จะต้องเดินมา เรา ปักเอาสวยเนาะไม่ต้องปักตามอายุเพราะว่าถ้าปักตามอายุไม่พอ จะรู้ได้ไงว่าแม่ใกล้ถึง เอาแม่ แม่ อย่างมากไม่อยากให้เห็น มา
ลูกกระตาย
นี่ค่ะ
ก็แม่ผู้ให้
ผู้ให้เอาเข้ากล้องหน่อยเร็ว
วันมันทาเลยหวาน
มาพี่
สิไปแม่ย่าน
ย่านนี่ค่ะ
Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
อ้าว
Happy birthday to you เดี๋ยวยังไม่เป่า
นี่เจ้าไม่ได้ไปยังไง
รองเท้าก็ไม่ใส่
ไปมาเด็กใส่
Happy birthday to you
โอ้ยจะเป็นเสื้อไปทางเราสูงคนละสิไป โอ้ยแม่ก็ยังสิให้อยู่
นี่เพิ่นอุตส่าห์โทรนำหาให้ว่ามันไปลักนอนอยู่ไสหาบ่พ้อ ก็เลยว่าไปลักนอนเว้นบ่เพิ่นหาว่าบ่เอาไปแม่
ผู้ใดไปซะมาเหรอจุดแต่
อะ
เพียดบอกว่าเซอร์ไพรส์กว่าแม่อาจจะไม่อยู่
แม่อาจจะไม่อยู่แม่อาจจะไปเสิร์นที่อื่น เอาไปงาน เสร็จสิ้นภารกิจการเซอร์ไพรส์วันเกิดยายทิพย์แล้วนะคะมื้อนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะมียายทิพย์ก็คือแบบตกใจว่าแบบลูกสาวมาได้จังใดนะจ๊ะอะก็เป็นแบบว่าแวะมาแวบๆนะคะเพราะเดี๋ยวต้องไปทำงานต่อแล้วนะคะยายก็สุขสันต์วันเกิดยายทิพย์ของแมกนั่มมอเตอร์แล้วก็คุณย่าของปีโป้นะคะบ๊ายบาย